ที่ไหนมีร้านอาหารได้ Michelin star มากที่สุดในโลก เวลาที่พวกเราออกไปหาอาหารการกินในร้านอาหารหรือว่าภัตตาคารนอกบ้านในช่วงวันหยุดหรือในวาระพิเศษต่างๆเราก็อยากได้อาหารที่ดีในร้านอาหารที่มีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับนะครับแล้วก็การได้รับการยอมรับก็คือการได้ตราหรือได้สัญลักษณ์ในการยอมรับตอนสมัยผมเด็กๆก็จะมีหม่อมถนัดศรีนะครับเชลชวนชิมและอื่นๆที่เป็น มาตรฐานการรับรองโดยผู้ชิมอาหารต่างๆของบ้านเราแต่ว่าสำหรับในระดับโลกแล้วนะครับการได้ Michelin star หรือเป็นร้านอาหารภัตตาคารที่ได้รับการรับรองจากมิชลินนับเป็นองค์ประกอบสำคัญที่คนทั่วโลกยอมรับว่าร้านอาหารนี้เป็นร้านอาหารที่อร่อยและดีแล้วก็ไม่ใช่แค่การทำรายได้ให้กับร้านอาหารนั้นๆเท่านั้นแต่ยังหมายรวมถึงการที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับเมือง ประเทศและภูมิภาคนั้นโดยเฉพาะยิ่งรายได้อันเกิดจากการท่องเที่ยวที่ไปชิมและไปกินอาหารต่างๆเขาคาดการณ์ว่าต่อปีของโลกนะครับถึง 11,500 ล้านเหรียญสหรัฐแล้วยังเติบโตต่อเนื่องทีเดียวครับ ก็ไปพบข้อมูลจากเว็บไซต์ chefspencil.com ลงวันที่ 11 มิถุนายน 2024 นี้เองนะครับเขาได้รวบรวมจำนวนร้านอาหารและภัตตาคารที่ได้รับการรับรองจากมิชลินไกด์ในแต่ละประเทศและแต่ละเมืองเอาไว้ ในโลกมีประเทศที่มีร้านอาหารและภัตตาคารที่ได้รับ Michelin star อยู่ทั้งหมด 42 ประเทศนะครับ อันดับหนึ่งที่มีร้านอาหารที่ได้ Michelin star มากที่สุดในโลกก็คือประเทศฝรั่งเศสครับมีร้านอาหารที่ได้รับการบรรจุอยู่ในมิชลินไกด์ถึง 693 ร้านอาหารทีเดียวครับอันดับที่ 2 ข้ามมาที่ทวีปเอเชียของเราครับประเทศญี่ปุ่น 393 ร้านหรือ 393 ภัตตาคารนะครับอันดับ 3 นะครับห่างจากญี่ปุ่นแค่ 1 ร้านเท่านั้นก็คือประเทศอิตาลี 392 ร้าน อันดับที่ 4 ครับคือประเทศเยอรมนีมี Michelin star อยู่ 313 ร้านแล้วก็อันดับที่ 5 ก็คือประเทศสเปนครับ 269 ร้าน ก็เห็นว่าเกือบทั้งหมดนะครับ 4 ใน 5 ของ 5 อันดับแรกอยู่ในสหภาพยุโรปเป็นหลักแล้วก็มีญี่ปุ่นทวีปเอเชียติดเข้าไปเป็นอันดับ 2 อยู่ประเทศเดียวแล้วสงสัยไหมครับว่าประเทศอเมริกาประเทศกว้างใหญ่ที่มีร้านอาหารอย่างมากมายได้อันดับที่เท่าไหร่ได้อันดับที่ 6 ครับมี 128 ร้านอาหารที่อยู่ในมิชลินไกด์ แต่ว่าดูแค่จำนวนร้านอาหารที่อยู่ในมิชลินไกด์เพียงอย่างเดียวไม่ได้ครับ ต้องเอาไปเทียบกับขนาดประชากรที่แต่ละประเทศมีอยู่ เพราะว่ามันคือความหนาแน่นของร้านอาหารเมื่อเทียบกับประชากร เขาเทียบออกมาเป็นว่าประชากรกี่คนต่อหนึ่งร้านอาหารที่ได้รับการบรรจุอยู่ในมิชลินไกด์นะครับ แม้ว่าประเทศฝรั่งเศสจะเป็นประเทศที่มีจำนวนของร้านอาหารที่อยู่ในมิชลินไกด์มากที่สุดในโลกก็ตามที แต่ว่าพอดูความหนาแน่นต่อหัวประชากรต่อหนึ่งร้านของมิชลินไกด์แล้ว กลับอยู่แค่อันดับที่ 6 เท่านั้นเองครับ ประชากรของประเทศฝรั่งเศสมีประมาณ 64 ล้านคน มีร้านอาหารที่ได้ Michelin star อยู่ที่ 639 ร้าน ความหนาแน่นประชากรต่อ 1 ร้านมิชลินไกด์ก็คือ 101,482 คนเป็นอันดับที่ 6 นะครับ แต่ว่าประเทศที่ได้เป็นอันดับที่ 1 เมื่อเทียบความหนาแน่นประชากร ก็คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ แม้ว่าจะมีร้านอาหารที่อยู่ในมิชลินไกด์เพียงแค่ 134 ร้านเท่านั้น แต่ว่าความหนาแน่นต่อ 1 ร้านของประชากรของประเทศสวิตเซอร์แลนด์อยู่ที่ 66,872 คน ก็แสดงว่าประชากรของประเทศสวิตมีโอกาสที่จะเข้าถึงร้านมิชลินไกด์ได้มากที่สุดในโลกนะครับ อันดับที่ 2 ครับ ก็คือประเทศขนาดเล็กของภาคพื้นยุโรปครับ คือประเทศลักเซมเบิร์ก ประเทศเขามีประชากรเพียงแค่ 672,500 คน แต่มีร้านที่ได้มิชลินไกด์อยู่ถึง 10 ร้านอาหารทีเดียว เพราะฉะนั้นความหนาแน่นของประชากรต่อ 1 ร้าน Michelin star ก็คือ 67,250 คนครับ อันดับที่ 3 ครับ ยังอยู่ที่ยุโรปก็คือประเทศเบลเยียมครับ มีความหนาแน่นอยู่ที่ 81,797 คนต่อ 1 ร้าน Michelin star อันดับที่ 4 ครับ ประเทศมอลตานะครับ แม้ว่าจะมีร้านอาหารที่ได้ Michelin star เพียงแค่ 6 ร้าน แต่ว่าด้วยประชากรเพียงแค่ 500,000 กว่าคนทำให้ความหนาแน่นของประชากรต่อ 1 ร้านอาหาร Michelin star อยู่ที่ 93,333 คน และอันดับ 5 ครับ ของทวีปเอเชียหลุดเข้ามานะครับ ก็คือฮ่องกงเขตปกครองพิเศษของประเทศจีนครับ มีร้านอาหารที่ได้ Michelin star อยู่ที่ 79 ร้าน แต่ว่ามีประชากรประมาณ 7.5 ล้านคน ดังนั้นความหนาแน่นอยู่ที่ 123 คนต่อ 1 ร้าน Michelin star แล้วจึงมาเป็นประเทศฝรั่งเศส นะครับแล้วต่อจากนั้นก็คือเพื่อนบ้านของเราครับประเทศสิงคโปร์เป็นอันดับที่ 7 นะครับมีร้านอาหารที่ได้ Michelin star อยู่ 53 ร้านความหนาแน่นของประชากร 6 ล้านคนของเขาแปลความออกมาเป็น 114,000 คนต่อ 1 ร้าน Michelin star แล้วประเทศไทยอยู่ตรงไหนจาก 42 ประเทศครับประเทศไทยมีร้านอาหารที่ได้ Michelin star อยู่ 35 แห่งทั่วประเทศไทยแล้วข้อมูลของ Chef's Pencil เขาระบุว่าประเทศไทยมีประชากรประมาณ 71 ล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นมีความหนาแน่นประชากรต่อ 1 ร้านอาหาร Michelin star ที่ 2,53,200 คนทีเดียวอยู่อันดับที่ 33 จาก 42 ประเทศ ทำให้ประชาชนในประเทศไทยมีโอกาสในการเข้าถึงหรือไปเสพอาหารของร้านที่ได้ Michelin star ค่อนข้างน้อยนะครับอยู่อันดับค่อนข้างรั้งท้ายของประเทศทั้งหมด 42 ประเทศ แล้วพอลงมาถึงระดับเมืองครับว่าเมืองไหนในโลกที่มีจำนวนของร้านอาหารที่ได้ Michelin star มากที่สุดในโลกปรากฏว่าอยู่ในทวีปเอเชียครับอันดับหนึ่งก็คือเมืองโตเกียวของประเทศญี่ปุ่นครับมีร้านอาหารที่ได้ Michelin star ถึง 180 ร้านอาหารทีเดียวอันดับที่2ครับคือปารีสประเทศฝรั่งเศสครับ122 ร้านอันดับที่3ครับคือเมืองเกียวโตของประเทศญี่ปุ่นครับมี100 ล้านถ้วนๆนะครับอันดับที่4นะครับลอนดอนของประเทศอังกฤษครับมี80 ร้านแล้วก็อันดับที่5คือฮ่องกงเขตปกครองพิเศษของประเทศจีนครับ79 ร้านแล้วสำหรับประเทศไทยบ้านเราเป็นยังไงบ้างครับประเทศไทยที่ผมบอกเมื่อสักครู่ว่ามีร้านอาหารที่ได้ Michelin star ทั้งประเทศอยู่ที่35 ร้าน ถามว่าอยู่ในกรุงเทพเท่าไหร่ครับอยู่ในกรุงเทพถึง33 ร้านจาก35 ร้านมีแค่2ร้านเท่านั้นที่ไม่อยู่ในเขตของกรุงเทพมหานคร ก็เช่นกันกับระดับประเทศนะครับจะดูแค่จำนวนของร้านอาหารในเมืองเพียงอย่างเดียวไม่ได้แต่ต้องดูความหนาแน่นประชากรเมื่อเทียบกับจำนวนร้านอาหารที่ได้ Michelin star 1ร้านด้วยนะครับ เขาบอกว่าสิ่งที่คนเข้าใจผิดมาเสมอแล้วก็เป็นสื่อเผยแพร่ไปทั่วจะบอกว่าเมืองซานเซบาสเตียนซึ่งอยู่ในแคว้นบาสของประเทศสเปนเนี่ยนะครับ ถูกระบุในหลายๆสื่อว่าเป็นเมืองที่มีความหนาแน่นของร้านอาหาร Michelin star มากที่สุดในโลกเพราะว่าเป็นเมืองขนาดเล็กนะครับประชากรแค่ 160,000 คนแล้วก็มีร้านอาหารที่ได้ Michelin star ระดับ3ดาวอยู่ถึง2ร้านทำให้มีความหนาแน่นสูงที่สุดแต่ข้อมูลนี้ถูกต้องเมื่อหลายทศวรรษที่แล้วครับข้อมูลในปัจจุบันนะทุกปีมีร้านอาหารที่ได้ Michelin star เพิ่มขึ้นทุกปีและทุกเมืองนะครับ ซึ่ง chefspencil.com เขาก็ได้ทำการวิเคราะห์ในระดับของเมือง โดยแยกเป็นเมือง 2 ขนาดครับ คือเมืองที่มีประชากรตั้งแต่ 500,000 คนขึ้นไป คือเมืองขนาดใหญ่ แล้วก็เมืองที่มีประชากรในขนาดกลางก็คือ 100,000 ถึง 500,000 คนนะครับ เอาเมืองขนาดใหญ่ก่อนครับ เมืองขนาดใหญ่ในโลกเนี่ยที่มีความหนาแน่นของร้านอาหาร Michelin star มากที่สุดในโลกคือเมืองเกียวโตครับ เมืองที่มีประชากรประมาณ 1.4 ล้านคน และมีร้านที่ได้ Michelin star อยู่ 100 ร้าน ความหนาแน่นประชากรอยู่ที่ 14,637 คนต่อ 1 ร้านอาหาร Michelin star 1 ร้าน อันดับที่ 2 ครับ ก็คือปารีสของประเทศฝรั่งเศส มีร้านอาหารที่ได้ Michelin star อยู่ 122 ร้าน กับประชากรประมาณ 2.1 ล้านคน ก็เท่ากับ 17,235 คนต่อ 1 ร้านอาหาร Michelin star อันดับ 3 นะครับ นครวอชิงตันดีซี เมืองหลวงของประเทศอเมริกา อยู่ที่ 27,582 คนต่อ 1 ร้านอาหาร Michelin star อันดับ 4 นะครับ ก็คือแอนต์เวิร์ปนะครับของประเทศเบลเยียม เมืองอันดับ 2 ของประเทศเบลเยียมของเขา มีความหนาแน่นอยู่ที่ 31,534 คนต่อ 1 ร้านอาหาร Michelin star และอันดับ 5 ครับ ก็คือนครโอซาก้าของประเทศญี่ปุ่นครับ 85 ร้าน Michelin star ของเขากับความหนาแน่นที่ 32,398 คนต่อ 1 ร้านอาหาร Michelin star แล้วกรุงเทพล่ะครับ อยู่ตรงไหน กรุงเทพอยู่ในอันดับที่ 55 จาก 75 เมืองใหญ่ทั่วโลกที่มีประชากรเกิน 500,000 คนขึ้นไป ที่บอกแล้วนะครับ กรุงเทพมีร้านอาหารที่ได้ Michelin star อยู่ที่ 33 แห่ง แล้ว chefspencil.com ใช้ข้อมูลที่ได้จาก สำนักงานสถิติแห่งชาติที่เป็นการสำรวจประชากรจริงในกรุงเทพมหานครอยู่ที่ 8.3 ล้านคน เพราะฉะนั้นความหนาแน่นประชากรต่อ 1 ร้านอาหารที่ได้ Michelin star อยู่ที่ 251,673 คนนะครับ ต้องโน้ตเอาไว้ตรงนี้นะครับว่าวิธีการจัดเก็บและการกำหนดขนาดพื้นที่ที่ chefspencil.com เอามาใช้ในการคำนวณตัวนี้ เขาใช้ขอบเขตการปกครองของเมืองนั้นๆเป็นหลัก รวมถึงประชากรที่อยู่ในเขตการปกครองของเมืองนั้นเท่านั้นไม่ได้หมายรวมถึงภาคมหานครอย่างเช่น ถ้าเป็นกรุงเทพมหานครคำว่าแบงคอกของเขาคือขอบเขตการปกครอง 1,500 กว่าตารางกิโลเมตรของกรุงเทพมหานครเท่านั้น ไม่หมายรวมถึงพื้นที่ต่อเนื่องไปสู่จังหวัดปริมณฑลที่เป็นภาคมหานครของกรุงเทพแต่อย่างใดครับ และเมืองอื่นๆก็คิดแบบเดียวกันนี้ด้วย ทีนี้ข้ามมาดูเมืองขนาดกลางบ้างครับ ด้วยประชากรตั้งแต่ 100,000 ถึง 500,000 คนนะครับ เมืองที่มีความหนาแน่นของร้านอาหาร Michelin star มากที่สุดในกลุ่มเมืองขนาดกลางก็ได้แก่เมืองนาราของประเทศญี่ปุ่นครับ ประชากรประมาณ 360,000 คน มีร้านอาหาร Michelin star อยู่ 23 ร้าน แปลงเป็นความหนาแน่นเท่ากับ 15,972 คนต่อ 1 ร้านอาหาร Michelin star อันดับที่ 2 ครับก็คือเมืองมาสทริชนะครับของประเทศเนเธอร์แลนด์ มีความหนาแน่นอยู่ที่ 20,038 คนต่อ 1 ร้านอาหาร Michelin star ที่เขามีอยู่ 6 ร้านเท่านั้นนะครับ อันดับที่ 3 ครับคือเมืองเจนีวาของประเทศสวิตเซอร์แลนด์มีร้านอาหาร Michelin star อยู่ 8 ร้าน ความหนาแน่นอยู่ที่ 25,494 คนต่อ 1 ร้านอาหาร อันดับที่ 4 ครับคือเมืองแอนเนซี่นะครับของประเทศฝรั่งเศสนะครับมีร้านอาหาร Michelin star อยู่ 5 ร้าน ความหนาแน่นอยู่ที่ 26,343 คนต่อ 1 ร้านอาหาร อันดับที่ 5 ครับคือเมืองเมนโดซาของประเทศอาร์เจนตินาครับมีร้านอาหารที่ได้ Michelin star อยู่ 4 ร้าน แล้วก็มีความหนาแน่นอยู่ที่ 28,760 คน ในเมืองขนาดกลางนะครับ 100,000 ถึง 500,000 คน ไม่มีเมืองในประเทศไทยติดอยู่ในอันดับของเขาแต่อย่างใดนะครับ จากข้อมูลตัวนี้เราก็ได้เห็นทิศทางที่ชัดเจนนะครับว่าณเวลานี้คนเราจะเที่ยวจะกินและอื่นๆเนี่ยเราก็มักจะหาเกณฑ์มาตรฐานครับเราอยากได้สินค้าและบริการต่างๆที่ได้เกณฑ์มาตรฐานและมีคนรับรองคุณภาพดังนั้นการได้รับรองคุณภาพจากองค์กรที่ได้รับการเชื่อถือในระดับโลกการได้รับการบรรจุอยู่ในมิชลินไกด์เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้ร้านอาหารนั้นมีลูกค้ามากขึ้นเพราะเป็นการยืนยันมาตรฐานและรสชาติและนำมาซึ่งรายได้อื่นๆอันเนื่องมาจากการต่อเนื่องของผู้มากินอาหารหรือเสาะหาอาหารอร่อยๆกินนำไปสู่การท่องเที่ยวนำไปสู่องค์ประกอบเกี่ยวเนื่องของ supply chain ของอาหารและองค์ประกอบสนับสนุนอย่างมากมายทีเดียว ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับว่าการพัฒนาและการส่งเสริมการค้าและการบริการต่างๆจำเป็นต้องได้รับมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลเช่นกันก็วันนี้ก็ขอตัวไปหาร้านมิชลินไกด์ที่มีอยู่ 33 แห่งในกรุงเทพมหานครว่าจะมีโอกาสได้เข้าไปกินไหมนะครับทั้งเรื่องของการจองคิวและเรื่องของราคาก็ไม่รู้ว่าจะรับไหวหรือเปล่าแล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ